กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการนะครับแพ็คว่าวตัวนี้นะครับ ก็คือลูกค้าสนใจนะครับ สั่งว่าวผมแบบเป็นโครงนะครับ แต่ว่าผมจะเอาตัวนี้แหละ แต่ว่าแกะ จะแกะให้หมดแล้วก็ส่งไปเป็นโครงนะครับ ก็เดี๋ยวจะแถมธนูไปสองใบนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะ mark mark จุดไว้ให้มัดด้วยนะครับ แล้วก็จะแพ็คส่งแบบเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ ก็คือใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถบอกมาได้ว่าชอบตัวไหนเดี๋ยวผมจะ ทำการ แยกส่วนให้เหลือจะเป็นโครงแล้วก็ส่งไปให้นะครับ ก็ท่านก็จะไป ติดเอาเอง หรือว่าจะไปขยับส่วนอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำการ บอกลาเจ้าขาวนะครับ เดี๋ยวเราก็ คงไม่ได้เห็นกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปส่งไปที่ระยองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแพ็คกันเลยดีกว่า ผมก็อันนี้ก็จะเป็นซากที่ผมชำแหละแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ โครงผมก็จะแพ็ค ในลักษณะ อย่างนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะใส่ท่อ พี วี ซี อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นโครงไอตัวขาวแหละ ผมก็ทำการเขาเรียกว่าอะไร มาร์กจุดไว้แล้วนะครับ ว่ามัดตรงไหนยังไง ก็คือถ้าเป็นปีกบนผมจะ mark แค่ตรงกลางนะครับ ถ้าเป็นปีกล่างผมจะ mark ตรงขากบความห่างให้ด้วยนะครับ ส่วนธนู ธนูอันนี้ผมก็แถมไปให้สองใบนะครับ ก็จะมีแบบใบยาวกับใบสั้นนะ ผมว่าใบยาวอะเสียงเพราะดี มันจะลั่นเร็วหน่อย แต่ว่าเสียงมันจะเพราะดี ผมว่า อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะทำการเอาไปส่งให้ลูกค้าเลยนะครับผม ไปเลย โอเคครับผมก็ส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ใครที่สนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับ ก็รับทำเรื่อยๆนะครับ ผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอบคุณมากครับผม